ร่วมสนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
เอาละครับหลังจากที่ไปชิลกันมาแล้วที่นึงนะฮะ ที่ก่อนหน้านี้เป็นไง
ครับ
อ้าวไปที่อื่นก่อนเหรอ
ไปที่อื่นมาก่อนแล้วเป็นร้านกาแฟแนว
ไปที่อื่นก่อนโอเค
Industrial Design นะฮะ
ครับ
ก็มาอีกที่ร้านนึงนะฮะอีกร้านนึงเป็นร้านแนวเขาเรียกแนวอะไรครับนี่พี่บอยครับเจ้าของร้านครับสวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลืมสวัสดีครับ
ร้าน
มีแนวเปล่าไม่มีแนว
คอนเซ็ปต์คืออะไรอะคอนเซ็ปต์คืออะไร
ครับ
ก็เราอยากจะเปิดร้านเรา24ชั่วโมงจริงๆแล้วแต่ใช่แต่มันเป็นไปไม่ได้เราก็เลยเอาแค่
ฮะ อ๋อ
ครับ
สามช่วง
สามช่วงเวลา
สามช่วงเวลาไหนเขาเจ้าของบอกด้วยดิ
อ้าว
คอนเซ็ปต์ร้าน
ความแตกความแตก
เอาชื่อร้านก่อนชื่อร้าน Drink Drank Drunk
อ่ะ เออ เออคือตะกี้ search ใน Facebook มันมีทั้ง 3D D Triple D สรุปร้านชื่ออะไรแปลว่าอะไร
อืม
คือจริงๆร้านชื่อ Drink Drank Drunk ทำไมไม่ตอบล่ะครับร้านชื่ออะไรครับ
อ๋อ drink นี่ก็คือมาซื้อเราก็จะเน้นเครื่องดื่ม
อ่า อ่า
อ่า
กาแฟ
อ่าอย่างแรก
ไฮโซแถวนี้แบบปื้มร้านดารา
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ drank คืออะไรอ่ะ
Drink Drank ก็คือสมมุติว่าดื่มแล้วพอเย็นๆเนี่ยเราก็
อืม
ครับ
จะเริ่มมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้ว
อ๋ออันนี้ช่วง
หก
นึกออกไหม
เย็น
โมงหกโมงก็จะเริ่มแบบ
อ๋อที่บอกสามโซนสามช่วงเวลา
สามช่วงเวลา
สามช่วง
อ่าโอเคโอเค
ใช่ก็คือตอนกลางวันตอนเช้านี่ก็เป็นเครื่องดื่มธรรมดากาแฟเครื่องดื่ม
ปึ๊บ
พวก soft drink ต่างๆนะฮะแล้วก็
ครับ
อือฮึ
พอ drank เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเริ่มขายแอลกอฮอล์แล้ว
อ่าโอเค
ตั้งแต่5 โมงเย็น drunk นี่คือปิดร้านแล้ว
ปิดร้านก็คือ
เมาแล้ว
หมื่น
เมาแล้วปิด
24
เริ่ม
ร้านแล้ว
นาฬิกาเที่ยงคืนเราก็ปิดร้าน
หมื่น
ปิดร้านนอนนี่ก็คือคอนเซ็ปต์ของร้าน
นอน
Drink Drank Drunk มินิบาร์
แสดงว่าเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
9 โมงถึงเที่ยงคืนครับ
9 โมงนี่เริ่ม drink กันได้เราไป
ใช่
drunk กันที่เที่ยงคืน
ใช่แล้วครับก็เต็มที่กันไปเลยถามเขามีคนถามว่าทำไมต้องลายจุด
โอเค อกกระดอท
ฮะ
ทำไมต้องเป็นลายจุดเนี่ยผมไม่เข้าใจไม่เคยถามเหมือนกันทำไมต้องเป็นลายจุดนะพี่บอย
บนเสื้อ ดูบนเสื้อด้วย
คือหลังเป็นจุดไงก็เลยเอาแบบเอามาเป็นแบบคอนเซปต์ในร้าน
หลังเป็นจุด
เออ
เปล่าเราก็ส่วนตัวชอบลายจุด
เออ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้คือใครอ่ะ
นี่น้องกล้าทีซีประจำช่อง
โอ้ย
เนี่ยขอเบอร์เลยไหมล่ะ
ฝากตัวด้วยครับ <laughs> เราจะขนาดนี้แล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่หล่อคนเดียวนะช่างภาพก็หล่อ
นี่ไง
เอาแล้ว
คือขอเบอร์ได้นี่จริงๆจะบอกให้พี่บอยเนี่ยอาชีพหลักก็คือเป็น
ได้ครับ
organizer ทำงานพวก
ครับ
อืม
แฟชั่นต่างๆใช่ไหมก็สามารถเนี่ยแลก
ครับ
ปรึกษาได
เบอร์แล้วก็ไปเดินแบบอะไรเงี้
้เออ ก็เดี๋ยว
ฝากตัวด้วยครับ
ยได้
ครับเที่ยงคืนร้านปิดก็โทรไปพี่จะโทรไปปรึกษาให้คำ
โอเค
จะโทรไปมาเที่ยงคืนโอ้ย
ปรึกษาเรื่องเสื้อผ้าเอาเหรอ เอาดึกไป
ครับเลย
Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bent, and we can To love again, I never stop. You're still written in the scars on my heart.
ทำไมถึงมีความต้องการหรือว่ามีแรงบันดาลใจเลยถึงเปิดร้านกาแฟ
ความต้องการใช่ป่ะครับ
เออ
มันสูงมากนะ
อ่ะเอาแรงบันดาลใจในการจะเปิดร้านกาแฟทำไม
โอเค อยากเปิดอยู่แล้วเราอยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆสักร้านหนึ่ง
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ได้ข่าวว่าได้ข่าวลอยมาที่ออฟฟิศว่าน็อตเขาก็อยากเปิด
อืม อืม
เราก็เลยแบบเอ้ยมาร่วมกันไหมสองครอบครัว
อ๋อ ครับ
อืม
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับก็เลยชวนเขามาแล้วก็มาดูทุ่งดูที่ซึ่งแบบก็น่าโอเคนะ work
ก็โอเค work แถวนี้ก็คนเยอะ
แสดงว่าเคยเจอกันมาแล้วเคยร่วมงานกันมาแล้วใน
อ๋อไม่เคยเลยครับเพิ่งรู้จักตอนที่ข่าวมาในออฟฟิศแหละว่ามีคนคนนี้อยู่ใน
ข่าวมา
โอ้โห
โอ้ยเอาละ
มันก็เวอร์ไป
ด้วย
เอาละ
เจอพี่บอยตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วกันเข้าวงการแรกๆพี่บอยก็อยู่ในเขาเรียกว่าเป็น
อ่าครับ อืม
organizer ระดับ ต้นๆของประเทศไทย
ระตำนาน
นะฮะ
ไม่มีระดับ
ข้ามหมด
เออเป็น
อืมโอเค
เรียกได้ว่าเป็น ระดับต้นๆของประเทศไทยแล้วกันทำงานในวงการนี้
ครับ
อืม
มานานนะรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าตอนหลังก็มาสนิทกันเพราะว่าสนิทกับน้องน้องสาวเขาแล้วก็รู้ว่าเราอยากทำร้านกาแฟเหมือนกันก็เลยนัดกันมาดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อันนั้นนั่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 น
อื
มันเหมือน
ม
destiny นะที่เราต้องมาทำร่วมกันอ่ะที่นี่มีอะไรขายบ้างดีกว่าพี่บอย
Destiny อย่า ครับ
ถ้าแบบโด่งดังเลยนะก็จะมีแบบเค้ก
เค้ก
เค้กแล้วก็บลูเบอร์รี่ชีสเค้ก
อืม
อ่า
อืม
แล้วก็สลัด
อ๋อมี snack ด้วย
อืม มีสลัดด้วย
สลัดไม่ใช่ snack เออ
อ่า ก็คือเหมือนแบบทานเล่นได้
ใช่แล้วก็มีแล้วอันนี้คือที่เป็นแบบคนมาแบบจุดเด่นเลย
อืม
จุดเด่นอ่าโอเค
ที่มาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เจ้าของร้าน
ก็กินได้เหมือนกัน
เอาพี่ใช่
เดี๋ยว
น่ากินเหมือนกัน
ทำไม
ช่วย
ร้านกาแฟทำไมไม่ขายกาแฟเลย
ช่วยดูป้ายช่วยดูป้ายข้างหลัง
ช่วยดูปะ
เนี่ยเราก็จะมี concept เนี้ยคนมาก็สามารถที่จะมาเขียนแปะคอมเมนต์อะไรได้นะครับ
ครับ
คือลูกค้าก็เป็นหนึ่งใน
อยาก
นี่เราเขียนไปแล้วเราเขียนไปแล้ว
ส่วนร่วมของร้านได้บ้างเช่นกัน
ไหนไหนอะไรโอเคครับอยากเป็น
อ่ะเราอ่าน
เขาจะมีครอบครัวแล้วนะครับ
นี่
<laughs> อยากเป็นแฟนน็อตจุงเบ
<laughs>
อ่
ยเอาสิ
เออก็จะมีพอคนรู้ว่าเป็น
า
เอาสิ
ร้านเราก็มาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นั่นแหละ
นะ
ใช่ไหม
เออ
จุดเด่นของเราก็กาแฟเราก็อร่อยนะฮะ
ครับ
ก็เป็นกาแฟแบบทำกันง่ายๆแต่ว่าเหมือนบ้านๆทำแต่อร่อยอร่อยกว่าที่บ้านกิน
ครับ ครับ อ่ะเดี๋ยวเอาเค้กอ่ะตั้งแต่เค้กก่อนฮะ
อืม
ยังไงนะเอาเค้กก่อนมีอะไรบ้างมีอะไรพิเศษบ้างมีแบบ
เออ มีชาเขียวเค้กชา
ไม่มีไม่มี
มีรสอะไรบ้าง
เขียว
อะไรพิเศษเลยร้านอื่นเขาก็มีกันหมดเลย
เอาเหรอ
ใช่แต่ร้านเราพิเศษตรงที่อร่อย
ครับ
อร่อยมากกว่าร้านอื่นอ๋อมีเค้กช็อกโกแลตอ่ะชาเขียวเหลืองๆนั่นคืออะไรเค้กส้ม
อร่อย อ่า เค้กส้มเค้กส้ม มีเค้กมะตูมมีสลัดมี
อ่าฮะ
มีเอามีมาตูม
สปาเกตอาหารกลางวันมีสปาเกตตี้
นี่ไงมาตูมมาตูมก็แปลกแล้ว
มีมะตูมมีมะตูมมีสปาเกตตี้มีสลัด
จริงเหรอ
อืม
มี
โอเค
กาแฟหลากหลายนะฮะ
เดี๋ยวสลัดเรามีน้ำอะไรบ้างครับน้ำหมายถึง dressing ครับ
มีน้ำตอนนี้มีสลัดครีมสลัดแล้วก็ อะไร นะ Thousand Island ใช่ครับ
Thousand Island ป่ะอ่าเห็นอยู่เห็นอยู่
ทำไมน้องเขารู้อะ
ก็ตะกี้ให้มันดูแล้วไง
ก็ตะกี้เห็นอยู่
อ๋อ
<laughs> แล้วมีบลูเบอร์รี่ชีส
โอ้ยเรามีน้ำพันธุ์ด้วยนี่เรามีน้ำ
มีน้ำ
น้ำพัน
พันธุ์ของ
พันธุ์นี่ของหมอกล้อง
หมอกล้อง
หมอกล้องสรวิทย์
อ่า
ที่มันมาฝากขาย
อืม ไม่ค่อยอร่อยไม่ค่อยอร่อย
ครับ <laughs> ไม่ค่อยอร่อย
อร่อยสิ
เอา
อะไร
อร่อยขายดีด้วยใช่ไหมร้านของขายดีฮะ
อร่อยใช่ป่ะเอาขายดีมากครับของหมอกล้อง
อ่ะ
ก็จะมีของ
นี่คือฝั่งเค้ก
เพื่อนๆดารานะครับที่จะขายอะไรก็สามารถมาฝากขายได้นะครับ
ครับ
อือฮึ
เราหักไม่เยอะแล้วครับประมาณ
อืม
50% เท่านั้นเอง
ครับก็จะได้เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ
อืม
ฮะ
50%
ใช่
ใช่ฮะก็ลองมาได้นะครับ
เท่านั้นเองโอเค
ร่วมสนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
Now you've been talking in your sleep. Oh, oh, things you never say to me.